รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมอิฐปารินจสุวรรณเราพบกันในเกษตรบันดาลใจครับรายการที่จะพาไปติดตามแรงบันดาลใจดีๆในการสร้างสรรค์การเกษตรครับและแรงบันดาลใจดีๆของเราในวันนี้นะครับเป็นการเดินหน้าพัฒนาขยายผลด้านการเกษตรจากเดิมที่นี่เคยเป็นสวนชมพู่มาก่อนและได้รับความเสียหายหนักจากแมลงจากนั้นจึงได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและแนวทางตามพระราชดำริมาปรับใช้พัฒนาจนเป็นเกษตรแบบผสมผสานเราอยู่ที่นี่กันแล้วนะครับศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริไปดูด้านในกันเลยดีกว่ากับสวนของลุงวินัยไปกันครับ ลุงวินัยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มาถึงแล้วนะครับที่นี่บอกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้วย
ครับ
ที่นี่มีอะไรบ้างครับลุงครับ
โอ้มีทุกอย่างเลย มีทั้งต้นไม้หลายชนิด แล้วมีทั้งไก่ มีทั้งปลา มีทั้งกบครับ
ครับ แล้วก็ยังมีปุ๋ยด้วยใช่ไหม
ครับ มีปุ๋ยด้วย
ที่ลุงทำเองเลย
ครับ ทำเองเลย
โหถือว่าเป็นการผสมผสานเป็นการขยายผล
มี ครับ ครับ
ที่หลากหลายเลยดีกว่าที่นี่
ครับครับผม
ผมว่าให้ลุงวินัยแนะนำด้านในเลยดีกว่า
ครับ เชิญข้างในเลยฮะ ดูในเลย
ไปศูนย์เรียนรู้ของเราในวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กับลุงวินัยแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
ลุงวินัยเขาทำการเกษตรแบบผสมผสานเลยใช่ไหม
ก็ผมเริ่มทำมาเมื่อปี 2558
โห
ได้เข้าโครงการพระราชดำริไปอบรมที่โครงการพระราชดำริศูนย์พัฒนาปลวกแดงครับ
ครับผมแสดงว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยลุงวินัยทำการเกษตรมาก่อนแล้วหรือเปล่าครับ
ทำฮะ
ทำมาก่อน
ทำมาเรื่อยๆครับ
ทำมาตั้งแต่ตอนไหนอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ทำมาเมื่อตั้งอายุ24
โอ้ตั้งแต่รุ่นๆเลย
ครับ
แล้วก็ไม่ทิ้งเลยใช่ไหมครับงานเกษตร
ไม่ทิ้งทำมาเรื่อยๆครับ
จนมาถึงตอนนี้ กี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ40 กว่าปี
40 กว่าปี
ครับทีแรกอ่ะที่บ้านเนี่ย ปลูกชมพู่เต็มเลย
ครับ
กะว่าไงขายชมพู่ด้วยแล้วเก็บทุกวันทุกวันออก
โอ้โหตอนแรกวางแผนไว้ยังไงลุงวินัย
ครับ วางแผนกะว่าเดือนได้เป็นแสนน่ะปลูกไป3 ปีห่อปีแรกแรกก็ได้หลายเข่งอยู่แล้วเข้าห่อไม่ไหว เราห่อปั๊บมันเน่าไอ้ผลผลิตมันไม่สมหวัง
มันเกิดจากอะไรแมลงหรือเปล่าครับ
แมลงพอไปเข้าอบรมโครงการพระราชดำริปุ๊บลุงก็กลับมาถึงก็เอาเลย ตั้งเตาน้ำส้มควันไม้
อืม
ทำบ่อเลี้ยงปลา ทำบ่อทำเล้าเลี้ยงไก่
อืม
แล้วปลูกผักปลูกมะนาวต้นหนึ่งใช่ไหม
อืม
ช่วงนั้นมะนาวแพงตัดทำถุงขาย
อืม
กิ่งละร้อยต้นหนึ่ง 3-4 พันแล้วก็ปลูกสวนยางด้วยมีสวนยางอยู่15 ไร่ทำเสร็จประสบความสำเร็จเพื่อนมาดูชวนเพื่อนไปอบรมที่โครงการพระราชดำริ
นะครับเจอน้อมนำแนวพระราชดำริมาใช้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ลุงวินัยคิดว่าสิ่งตรงเนี้ยมันดีกับลุงยังไง
ก็ลุงคิดว่าไม่มีคนใดในโลกนี้แล้วฮะเท่ากับพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จรัชกาลที่9อ่ะทั้งที่ท่านไม่เคยเห็นเราอ่ะท่านกลัวเราจะไม่มีกินไม่มีใช้ท่านอุตส่าห์สอน
อืม
ให้ทำตามแนวพระราชดำริลุงก็เลยตอบสนอง ทำตามแนวพระราชดำริของท่าน ครับประสบความสำเร็จ 100% เราไม่ต้องการรวยเราต้องการความสุข ร่างกายแข็งแรงมีอาหารกินอยู่ได้
อืม
สมมติบ้านลุงเนี่ย ถนนขาดสักเดือนนึง ลุงก็อยู่ได้ เพราะว่าไม่ต้องไปซื้ออะไรกินจริงตู้เย็นอยู่ข้างบ้านครบหมดทุกอย่างผักทุกอย่างอยู่ในสวนหมดไก่ปลาเป็ดอยู่หมด
โอ้ลุงปลูกทุกอย่างนี่มันเยอะนะ
ครับ
อย่างเงี้ยทำให้เราเห็นเลยว่าคือนอกจากเรานำแนวพระราชดำริเนี่ย มาใช้แล้วเนี่ย
ครับ
มันเป็นเศรษฐกิจที่มันพอเพียงด้วย
ครับเราต้องศึกษา
อ่า
ต้องรู้จักว่าต้นไหนที่มันอยู่ในร่ม ต้นไหนที่อยู่กลางแจ้งถ้าไม่มีความรู้ก็ไม่ต้องทำเพราะว่ามันทำไปไม่รอด
อืม ครับ โอ้แสดงว่า
ครับ
แนวพระราชดำริเนี่ยดีมากๆ
ครับ
เพราะเราจะสังเกตได้อะไรรู้ไหมลุงสวนของลุงเนี่ยมันมีแต่สิ่งที่มันให้ประโยชน์
ครับ ไร่เดียวก็เท่ากับ10 ไร่ทุกอย่างทานได้หมดทั้งสมุนไพรพืชผลการเกษตรทั้งไม้ใช้สอยไม้ชั้นกลาง
ครับ อืม
มีหมดทุกอย่างเดี๋ยวไปบ้านนู้นจะเจอมะนาวดกเพียบเลย
อ่า
อันนี้สมุนไพรฮะ
ครับ
เนี่ยถ้าไอกระดกกระแดกไม่หายนะ
<laughs>
3 ลูก
ครับ
เอาไปตำ
อืม
แล้วก็ใส่เกลือแล้วบีบมะนาวใส่มีทุกอย่างฮะผักสมุนไพรในสวนเนี่ยจะกินผักอะไรเลือกได้เลย
ครับ
ครับปลาก็มาด้านนี้
ครับ
ปลากบอยู่ในกระชังนี่
มีไก่ด้วยมีไก่ด้วย
ไก่ฮะนู่นเล้าไก่คล้ายๆกับเรามีตู้เย็นรอบบ้าน
อ่า
อันนี้เป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพ
อืม
เราหมักมาจากผลไม้สุก
ครับ
แล้วก็ปลาที่เรา
อืม
ไม่กินอ่ะบางทีขี้ปลาหัวปลาปลาตายปลาเน่า
ครับ เออ ครับ
ครับแล้วก็ มีพอดอสอง
อืม
กากน้ำตาลฉีดได้ผสมน้ำรดโคนได้ครับอันนี้1แก้วต่อน้ำ20
อืม
ลิตรผสมราดโคนขยะที่ไม่ใช่พลาสติก
อ่า
ใช้ได้หมด เป็นเศษใบไม้ครับวิธีการทำเราก็เอามากองแล้วเราก็เหยียบเหยียบแล้วเราก็เอามูลสัตว์มาใส่แล้วก็ราดด้วยพอดอหนึ่ง
อืม
ผสมน้ำราดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หมักไว้ประมาณ1 เดือนมันจะยุ่ยหมดเลยพอยุ่ยปั๊บ เราก็ รอให้ปุ๋ยเนี่ยเย็น แล้วปุ๋ยเย็นปั๊บเรามาโกยโกยปุ๋ยเนี่ย เอาไปใส่ต้นไม้ได้ทั้งสวน
ลุงวินัยปลูกอะไรเนี่ยนะผมลองดูแล้วเนี่ยมันได้ผล ทั้งนั้นเลย
ครับ
ใช่ไหมนั่นแสดงว่าลุงวินัยเข้าใจในต้นไม้ทุกต้น
ครับคือต้นไม้ทุกต้นเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนกับชีวิตของคนเนี่ยมันก็ต้องกินอาหารกินน้ำพอเขาได้กินเขาก็เจริญเติบโตทำให้มีลูกดกลุงเนี่ยที่ไปอบรมน่ะลุงจะสอนเลยทำอะไรทุกอย่างต้องมีความรู้
อ่า อืม อืม
ถ้าไม่มีความรู้ไม่ต้องทำ คือทำไปก็ ขาดทุน
แล้วเวลามีคนรุ่นใหม่ๆเวลาเขาเข้ามาดูงานที่เนี่ยนะครับศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริที่
ครับ
ลุงวินัยได้สร้างขึ้นมากับมือของลุงเอง
ครับ
ลุงได้แนะนำได้สอนได้บอกอะไรให้เป็นแนวทางแนวคิดกับเขาบ้างครับ
รู้สึกภูมิใจมาก
อืม
ที่ลูกๆหลานๆน้องๆมาดู แล้วก็พยายามถ่ายทอดเต็มที่เลยก็ลุงก็ให้ความรู้ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเนี่ยมันให้ผลผลิตชั้นล่างก็ได้กินได้เป็นสมุนไพรชั้นกลางก็เป็นไม้ผลนะชั้นสูงสุดคือไม้ร่มเงาร่มเย็นน่ะ
วันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมได้มาพูดคุยกับ เกษตรกรที่ ให้ความสำคัญกับอาชีพนี้จริงๆ
ครับ
นะครับ ลงมือทำแล้วก็ถ่ายทอด
ครับ
นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จวันนี้ขอขอบคุณลุงวินัยมากๆนะครับ
ครับผม
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ จากการศึกษาหาความรู้ครับ จากนั้นกลายเป็นผู้ถ่ายทอดเป็นผู้ให้กับผู้อื่นประสบความสำเร็จเหมือนกับตัวเองในวันนี้นะครับ และเป็นต้นแบบเกษตรผสมผสานที่เดินทางตามแนวพระราชดำรินะครับ ก็กลายเป็นแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆคนสามารถเดินทางอยู่ในวิถีเกษตรได้อย่างยั่งยืนนะครับ และเราสามารถกลับมาติดตามแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ได้ในเกษตรบันดาลใจครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหนกลับมาติดตามกันนะครับ วันนี้ผมอิฐปาริน เจสุวรรณลาไปก่อน สวัสดีครับ